ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ค่ะก็ในตามความคิดของตัวเองนะคะปัญหาโลกร้อนก็คงเกิดจากมนุษย์เนี่ยแหละเนาะเพราะว่าเราแบบเอาเปรียบธรรมชาติกันเป็นเวลานานแล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คง เตือนเราแบบว่าออกอาการเตือนเราบ้างแล้วเราก็คงจะรู้ตัวนะคะแล้วก็ดูแลรักษาธรรมชาติกันนิดนึงหันกลับไปรักษาธรรมชาติแบบคนสมัยก่อนอะไรเงี้ยเนาะใช้ทรัพยากรให้ประหยัดที่สุดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อย่าเอาเปรียบธรรมชาติกันมากนักค่ะ
สวัสดีครับผมเลพชรพลโคชนวม มาพบกับผมในช่วงพลังพิทักษ์โลก เช่นเคยครับยังเป็นช่วงที่ให้สาระและความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมสังคมและโลกใบนี้ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมครับมาพบกับกล่องนม กระป๋องน้ำอัดลม และเศษผ้าทำยังไงทำให้เกิดรายได้ และสามารถเลี้ยงชีพได้ตามผมมาเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือน้าแดงหรือน้าธัญลักษณ์ดำรงศักดิ์จรูนน้าแดงครับมีความคิดเรื่องไงครับที่เอากล่องนมกล่องน้ำอัดลม แม้แต่เศษผ้ามาทำเป็นของผลิตภัณฑ์ใช้ในบ้าน
ค่ะแถวบ้านมันจะมีพวกกระป๋องเยอะค่ะป๋องน้ำอัดลมก็ดีจะมีกล่องนมก็ดีก็จะทิ้งกันเยอะแยะมากมายก็มีความคิดว่าเอ๊ะเรา
ครับ
ไปเก็บไปเนี่ยไปเอาไปขายมันก็ได้ไม่กี่ตังค์ก็เลยไปเรียนพวกกระป๋องน้ำอัดลมแรกๆก็จะเรียนทำชิ้นงานเล็กๆตั้งแต่นั้นก็เรียนที่วัดธรรมเนี่ยค่ะเรียนมาเรื่อยๆก็เลยทำขายมาเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
แล้วมีผลตอบรับยังไงบ้างครับพอเราเอาผลิตภัณฑ์ตรงนี้ไปจำหน่ายแล้ว
ก็ดีค่ะก็ขายดีมาเรื่อย
ทราบไหมครับว่าป้าแดงครับสิ่งที่ทำเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อนด้วย
ๆใช่แน่นอนล่ะค่ะ
มีวิธีหรือขั้นตอนให้ทางผมและท่านผู้ชมทางบ้านดูเป็นตัวอย่าง ได้ไหมครับป้าแดงครับ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะอยู่ด้านนู้นเลย
งั้นเราตามป้าแดงไปเลยครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณป้าแดงนะครับที่ให้สาระและความรู้กับผมและท่านผู้ชมทางบ้านป้าแดงครับมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านเชิญเลยครับ
ก็ถ้าผู้ชมท่านใดสนใจสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์สามารถติดต่อได้ที่กลุ่มแม่บ้านคุ้มทองที่สมุทรปราการ
ป้าแดงครับพร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อนไหมครับ
พร้อมค่ะ
พลังพิทักษ์โลก
พลังพิทักษ์โลก
เรามาเป็นพลังพิทักษ์โลกกันนะคะ